พี่ไปไม่ได้เขาแทงมาหาเราแล้วก็กันแทง แน่คนแก่ตัวเราเดินไม่ครูเหมือนกันไม่แน่สักวันเดินเอามาแทงกูก็อยู่ได้เพราะคนชอบรังแกคนแก่คนพิการอยู่บ้าน ก็น่ากลัวแทงมาแล้วก็กันแทงทำไมอ่ะ ไม่ต้องหนีอ่ะแทงมาดิกันปั๊บแทง มันอยากไว้ใจใคร เด็กผู้หญิงคนแก่คนพิการมันไม่สนใจ อยู่ข้างนอกนะ ในบ้านมันก็ไม่สนใจเพราะอ่อนแอจนไม่สามารถคุ้มครองตัวเองและครอบครัวและทรัพย์สินได้มันก็ทำ เราอย่างเงี้ยเราไม่เห็นคนหลังแต่เงี้ยเห็นแล้วเห็นไหม ถ้ามีคนลุมหลังอย่าไปยืนแบบนี้ ยืนเนี่ยเห็นไหมตัวปั๊บขยับมาเนี่ยปั๊บแล้วนี่ก่อนเลยเห็นไหมตัวแล้วไหมเนี่ยเราก็ไม่ต้องเลยเนี่ยไม่ต้องให้แทงทางวิ่งหนีแล้วเนี่ยมันอยู่ไกลเกินไปไง จะแทงทางก็ไม่ต้องกลัวแล้ววิ่งเลยนะปุ๊บปุ๊บ แค่นี้ขาดแล้วคอไม่เหลือกระเดือกขาด
แล้วกันตัวด้วย
แล้วไม่ใช้จริงนะไม่ใช่ อันนี้เบสิกการฝึกหมดเลย ใช้จริงปุ๊บปุ๊บไวมาก control ให้ดี นั่นคือต้องการตรงนี้ คนไม่ตายทันที เห็นไหมโดนแทงสามมิดเดินมาแล้ว สิบเก้ามาเซตรงนี้ พลิกเนี่ยใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมจุดจุดเนี่ยเดี๋ยวขั้นต่อไปมันง่ายในการจะหักเขาในการจะต่อสู้ก็ปุ๊บจบจบแล้วนะนี่เดียวต้องการล่อเป้าเนี้ยแทงเนี่ยง่ายขึ้น เราพอมาจับล็อกง่ายหมดเลยปุ๊บเชือดเลยจบเลยถ้าถ้าขั้นต่อไปก็แว้งไม่ได้พอหลบปั๊บแว้งไม่ให้แว้งก็จบเหมือนกันไม่มีสิทธิ์เจตนาเราต้องการให้ระยะมันเกิดในการรู้มุมหลบ และเข้ากระทำ ไม่ต้องกลัวต่อไปเราจะใช้ท่าต่อไปคือเราจะถอนเท้าแล้ว ขั้นต่อไปถอนเท้านะเมื่อกี้มีที่แคบนะแต่เติมรูปแบบตรงนี้เราพ้นมากขึ้นเห็นไหมสำหรับคนบางคนที่เอวไม่ไหว นะครับหลบฉากหลัง มันจะไกลขึ้นเห็นไหมแทบไม่ต้องเอนเลย ง่ายขึ้นตรงนี้คือหลบฉากเราให้ไวปุ๊บนะมาถอนเท้าเลยไหมเราเราสวนได้ถึงสิ่งเรามีดชักได้เลยเห็นไหม ได้เห็นไหมคือจบแล้ว หักแล้วโป๊ะหักเลย เดี๋ยวขั้นต่อขั้นต่อสู้มันง่าย แต่เราจะไม่เอาพื้นฐานเรานี้ขึ้นไป เราเก็บไว้ เราใช้งานเลยนะครับ เพราะทิศทางนี้เป็นทิศทางของใครวางไว้เนี่ยรู้วิธีการเรามีแต่พอเขาเห็นปั๊บภาพของเราขึ้นปั๊บเขาต่อยอดอีแบบไปเลยรู้ว่ามีเท้า แปดแฉกในดาบในอัฐมาศเรามีหมดเลยแต่การใช้วิธีของการต่อสู้ เรายังไม่บอกเคล็ดลับลงไปมากนักนะไม่ว่ากันนะโอ้ยสบายเลยเนี่ยสามท่าเลย
น่าจะเข้าใจง่ายนะเหมือนเจ้าที่
มัดเข่าศอกวิ่งเข้าตอกศัตรู หากยังยืนอยู่กูจะล้มมันลง มวยไชยาถ้าครูยังอยู่ยืนยง สักวันคงได้ใช้กูปัทภีคือตำนานลูกหลานเล่าขานนายปล่อง จำนงทองทุ่มทัพจับหักศัตรู มวยไชยาสุดเอ๋ยอย่าทิ้งทางครู สิทธิ์ต่างรู้แม่นยำจำขึ้นใจ สมบัติชาติกันแต่โบราณมา ภูมิปัญญาต้องรักษา จนลูกหลานมีตำนานมวยไชยาอย่ามาย่ำยีอย่าให้สูญหายมวยไชยา กายจิตวิชามวยไชยา กายจิตวิชาสมานกตา กายจิตวิชามวยไชยา กายจิตวิชามวยไชยา
นั้น ฮวงจุ้ยต้องอยู่ข้างหน้า หลักกริดความแหลมอยู่ข้างหน้าตลอดฮวงจุ้ยคือความแหลมคือสามเหลี่ยมมาพุ่งไปข้างหน้าหัวหอก เราใช้หัวหอกในการต่อสู้นะครับแล้วจะคุมรอบทิศหมดเลย มันไปรอบทิศหัวหอกตรงนี้ของเราแต่มันกระจายไปนี้หมดเลยไม่ต้องกลัว มันเป็นแหลม ไปแล้วก็ คุมพื้นที่เรา เราพร้อมขยายได้หมดเลย แทงปาด เราการรอบตัวเห็นไหมเผื่อคนลุมเรา ถ้ายืนกลางวงจะเห็นว่าเฮ้ยเราคุมตัวเองได้ มีไม้ท่อนหนึ่งมีดาบอันหนึ่งเราสามารถป้องกันด้วยเลย เราฟันเสร็จปั๊บหมุนรอบตัวปุ๊บใครจะเข้ามาก็ยากเห็นไหมใช่จริงคนไม่มีใครมานั่งฟันคนเดียวโอ้สิบทีอย่างเงี้ยนี่แค่ฝึกเอกลักษณ์เหมือนกันว่าวิธีที่ฝึกเนี่ยสามารถเดินหาเมื่อไรก็ได้สามารถถอยเล่นก็ได้ ให้เราชำนาญแต่แค่ตรงนี้แล้วจดไหมถ้าคนแค่นี้มีอ่ะมุดมีแค่สามคนโอเคปึ้งสามคนจบ แต่ข้างหลังมาด้วยทำไงอ่ะ ตรงเนี้ยสามารถแทงใครก็ได้จะแทงคนนี้ก็ได้เนี่ยปุ๊บก็เหมือนเดิมได้สี่ทิศอะรอบตัวเลยแต่มันหมุนได้รอบตัว คือใครเข้าหลังไม่ได้ ธรรมชาติคนพอเราแทงเสร็จแล้วคนหลังจะเข้าหาเราสมมติว่าคนนี้ถือมีดด้วย เนี่ย ถ้า สูงเตรียมตามถ้ากูแทงมาตามกูแน่เนี่ยกูตามกูปุ๊บเนี่ยมันมานี่ตอนนี้กูต้องไม่กูต้องหนีอ่ะ ถ้าไม่หนีก็โดน ในกรณีที่ที่คนมันรุมเราจะไม่มันถึงไม่กล้าเข้าแต่เดินหลังอาจจะมาก่อนเราก็เข้าก่อนเลยก็เนี่ยทีละนี่ก็วิธีการวางกลคือแต่ถ้าไปเรื่อยๆคือการฝึก แล้วตามมาแต่ตามมาต้องออกหน่อย เพราะประมาณตรงนี้ ตาต้องมองรอบรอบทิศอ่ะเราอย่างเงี้ยเราไม่เห็นคนหลังแต่อย่างเงี้ยเห็นแล้วเห็นไหม ถ้ามีคนลุมหลังอย่าไปยืนแบบนี้ ยืนเนี่ยเห็นไหม หามุมให้เจอให้อยู่ทิศเราเห็นแล้วไม่ต้องมองตรงมองแค่เห็นหมดแล้วกระโจมมาเลยฟุบ เห็นหมดแล้วเราเริ่มต้นปั๊บขยับมาเนี่ยปั๊บแล้วนี่ก่อนเลยไหมตัวแล้วไหมเขานึกไม่ถึงเขานึกไม่ถึงว่าเราจะหนีมาเส้นคนนี้แต่เขาเห็นช่องว่างเราเยอะมาก คนนี้พอเราขยับมันก็ชะงักตัวไม่กล้าใส่เราว่าอย่างน้อยต้องรู้จักมองคนให้เป็นเกินร้อยแปดสิบ มีเรื่องเนี้ยมองสองคนให้ให้เสมอ เขาจะไม่รู้ครูจะออกทางไหนตอนนี้ ให้ตัวนี้ก่อน ยังไม่ถึงออกรบแถลกแต่ไม่แน่อาจจะเจ็บลุมเราไม่เกินไม่น้อยคน เดี๋ยวเดี๋ยวไม่กล้าสู้ถ้ามีมีด จำไว้สามสี่คนถึงห้าคนที่จะลุมเราได้ ถ้าเป็นวิธีนี้เราจะเจ็บตัวน้อยแล้วไม่เจ็บเลย เดี๋ยวเราเป็นเราจะออกทิศได้หมดเลย แล้วมันหนึ่งลุมห้าไม่ใช่ห้าลุมหนึ่ง จริงๆพอสู้กันจะเป็นอย่างนี้จริง พอคล่องวิถีการออกแล้วพอลงโชว์เนี่ยให้ตะลุมบอล ให้คนลุมเรานะกายเราลุมเขาอะ เราวนรอบตัวหมดเลยเขาเสร็จแล้วหมดอะเขาไม่ทันเรา เขาจับทางไม่ออก แต่เขามองเราจุดเดียว เขาไม่รู้ทิศออกทางไหนก็เสร็จเรา อ่าเนี่ยตรงนี้ตรงนี้นั้นเนี่ยพื้นฐานก่อนเนาะ เอาท่านี้ก่อนที่ว่าเพื่อต้องการให้รอบทิศ แล้วมาคุมไว้ โอเคตรงนี้
ล้ม ลุกคลุกคลานตอกสลักปักลิ้น ทิ่มกระแทกแยกให้เป็นส่วนเจาะด้วยส่วนทวนพีรันม้วนแผ่นดินเสือลากหางไม่จางสืบไป
ถือไปด้วยเลยเป็นขนานเลย
ทั้งปีนป่ายยักเยื้องเหยียบยัน
นั้นโดนเลย
ประกบประกับจับหลังเข้าข้างหลังดักก้านคอ
ครับโอ้โหนิดเดียวเนี่ยนิดเดียวเรียบร้อยแล้ว โอเค
ใส่ให้มันหงอให้ตัวงอลงกับดิน สมบัติชาติกลังแต่โบราณมา ภูมิปัญญาต้องรักษา จนลูกหลานมีตำนานมวยไชยาอย่ามาย่ำยีอย่าให้สูญหายมวยไชยา กายจิตวิชามวยไชยา กายจิตวิชาสมานกตา กายจิตวิชามวยไชยา กายจิตวิชาสมานกตา กายจิตวิชามวยไชยา ชัยยา
ให้ถึงให้ถึงยังไม่ถึงกันเลย
ถึงบอกต้องฝึกจนเป็นสัญชาตญาณมันถึงจะได้กายเหมือนแมวอ่ะอย่ามาอย่ามาฉันตีฉันคือกันตัวเองอย่างเดียวก็เลยเหมือนตัดข้อตัดอะไรไปแล้วก็บางคนอาจจะเข้าใจเคยเห็นกูตัดแล้วอาจจะตัดได้นั่นเป็นขั้นขั้นสูงขึ้นซึ่งมันมันขั้นการดวลมีด ตัดแล้วเนี่ยเราอาจจะตายก็ได้ถ้าตัดได้เป็น เราให้เข้าลึกก่อนเพราะมีด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือแทงตาย มีดปาดตายมีแค่ปาดคอแล้วปาดปาดยากจะตายคอคนไม่ง่ายๆนะถึงเวลาเนี่ย ปาดพุงก็ไม่ตายหรอกอาจจะขอบละอย่างว่าหอบไส้ไปรักษาได้แต่แทงเข้าไปสามนิ้วก็ตายแล้วตรงไหนก็ได้หมดแหละ ตัวตัวเราบางหนังบาง เดินขาเดินไม่ได้แทงอ่ะบาดจะไม่เป็นไรด้วยซ้ำแต่แทงเขาเนี่ยมันลึกถึงกล้ามเนื้อมันขัด มันเดินไม่ได้และแพ้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงไม่พยายามว่าเฮ้ยไม่เข้ามาไม่เข้ามาไม่เอาแบบเนี้ยเราเราเราจะได้น้อย พอสู้กันอ่ะทุกคนมายืนจดแบบดวลมีดมาเลยคือเอาหน้านำ อันนี้คือเราไม่อยากเข้าลึกเพราะว่ามันขั้นขั้นอีกขั้นหนึ่งขั้นลึกเพื่อเพื่อเราเข้าหาเนี่ยต้อง step เป็นเท้าเป็นเหินเป็นสืบเป็น ถดถอยถดก้าวเป็นถึงจะใช้ตรงนี้ได้ ซึ่งเขาใช้กันมากเพราะขวานำเหมือนมวยอ่ะพอข้างไหนถนัดมือนั้นถนัดจะนำหน้ามันเร็วไง แต่มันก็ซ่อนซ่อนแฝงอยู่ ถ้าใช้เนี้ยกูจะใช้แบบจังหวะนี้หนึ่งพอตัดข้อมือต้องทำงานเห็นไหมเราไม่นี่หลอกเฉยๆ ถ้าเหมือน ถ้าครูไปก็ตัดข้อครูครูหลบแล้วครูต้องการตัวนี้ ครูไม่เขาเห็นไหมครูต้องการตัวนี้ไม่ใช่ปัดครูซวยเลยครับอยู่ เรียบร้อยเลยหรือหลอกปั๊บหลอกตายเห็นไหม ต้องการแค่นี้ มือต้องตัวนี้ที่ทำเพื่ออะไรตรงนี้แหละ ไว้ตรงนี้มือหน้าเผื่อเขาแทงมาหาปั๊บเห็นไหม มันอยู่ใกล้ๆไง หรือนั่งอยู่ไปไม่ได้ก็แทงปั๊บมันปั๊บปั๊บปั๊บก็คืออะไรมันจะเร็วขึ้น มันยับไวอ่ะ แต่เราได้ได้ผลที่เดียวไงไม่เสียเวลาได้ใช้กลการตอบสนองอย่างฉับไวฉับพลันจังหวะเดียวเนี่ย มันขั้นสูงขึ้น ซึ่งต้องได้ขั้นสองด้วยแทงปั๊บพี่สูงหลบปัดเลยปุ๊บกูต้องกันเลยมือต้องงานด้วยตัวเนี้ยเมื่อกี้พอแทงมาหลบก็ปัดเลยเงี้ย มือต้องไว งั้นคอขาดใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราพร้อมมาแทงแบบปุ๊บล็อกเนี่ยต้องการแล้วแม่ปุ๊บล็อกเนี่ยต้องการแล้ว ยังไม่ทันแกต้องปัดบล็อกบล็อกครับบล็อกแทงปั๊บบล็อกเนี่ยเนี่ยบล็อกครับบล็อกบล็อกเห็นไหมเนี่ยไวไหมล่ะ มันนิดเดียวก็ตายแล้วมันจ่อตลอดเวลา มันคมมากนิดเดียวใช้จริงไหมอย่างนี้สะบัดนิดเดียวดูดิปุ๊บปุ๊บ แค่นี้ขาดแล้วคอไม่เหลือกระเดือกขาด
แล้วกันตัวด้วย
แล้วไม่ใช้จริงนะไม่ใช่ อันนี้ basic การฝึกหมดเลย ใช้จริงปุ๊บปุ๊บไวมาก control ให้ดีนั่นคือต้องการตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราจุดเนี้ยเห็นไหมจังหวะเนี้ยเราแค่จังหวะเราไม่ต้องรีบร้อนต้องรีบร้อนเราใส่ได้ เราใส่ได้เขาแทงมาหาแล้วปั๊บหลบได้จังหวะเดียวแต่ถ้าสองโอเคหลบปั๊บหนึ่งสองสามเนี่ยสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เล่นจังหวะเขาอะ นี่มันเลื่อนไปจ้ะ บีบไม่ได้ต้องหลบเอา คือเราให้จังหวะเขาไง มันได้จังหวะลึกเท่ากันเลยเห็นไหม เราเข้าหาลึกฟวดใช่ไหมเนี่ยมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องเร็วแล้วเข้าหาเราแล้ว พลิกปุ๊บเนี่ยนะเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเนี่ย จังหวะมันพอดีมุมมันเนี่ย เข้าลึก คนไม่ตายทันที เห็นไหมโดนแทงสามมิดเดินมาแล้ว สิบเก้ามาเซตรงนี้ ไม่กี่วันนี้ที่เสื้อแดงกับเสื้อดำรุมกันนะคนแดงแทงอะโดนเสร็จเดินไปทั้งไกลนู่นไปยืนเซเซ เพื่อนตาย มันนั้นแทงหนึ่งครั้งโดนเขาเนี่ยมีดต้องคุมตลอดเวลา ถึงต้องบล็อกไว้ตลอดเวลา แล้วก็ระยะจัดไม่งั้นโดนซ้ำซ้ำ แล้วก็ตายตอนหลังไม่รู้ตัว มวยอย่าทิ้งอะไรไม่ทิ้งส่วนขั้นต่อไปก็ ขั้นสองก็เน้นเน้นบล็อกแหละไม่ต้องหนีเหนื่อยแล้วไม่หนีใช่ไหมอย่างนี้ต้องให้บล็อก บล็อกแล้วเคลียร์มือทุกวันรับรองคุณแทงไม่ได้นั่งเล่นได้เลย ถึงขั้นขั้นตอนนั้นนั่งเล่นเลยอย่างคุณนั่งเนี้ยพี่ตุ๋ง พี่ไปไม่ได้เขาแทงมาหาเราแล้วก็กันแทง แทงมาแล้วก็กันแทงทำไมอ่ะ ไม่ต้องหนีอ่ะแทงมาดิกันปักแทง เสร็จเราอยู่แล้วอ่ะปาดคอมก็ได้ เรากันเสร็จหมดเลยเห็นไหมหนึ่งบล็อกเห็นไหมเนี่ย เนี่ยจุดตายหมดเลยสักแล้วเนี่ยไม่เหลือแล้วครับตัดแขนด้วยตัดเขาด้วยมือบล็อกแล้วตัวติดทางต่อก็เรียบร้อยปักปั๊บปั๊บหักตรงนู้นเลยถ้าเข้าใจเป็นได้หมดแล้ว อย่ากลัว บล็อกได้ นั้นไม่แน่คน แก่ตัวเราเดินไม่ครูเหมือนกันไม่แน่สักวันเดินเอามาแทงกูก็อยู่ได้เพราะคนชอบรังแกคนแก่คนพิการอยู่บ้าน ก็น่ากลัว เราจะรู้ไงเราขับรถเนี่ยเขาบอกเราไม่พิการหรอกเราขับรถได้บอกเจ็บผมไม่เกี่ยว กระทืบเลย ขับรถเป๋ๆไม่รู้ว่าพิการหรือเราเจ็บขาปวดขาน็อกตรงไหนไม่เกะกะกูมันลงกระทืบเลยไม่สนใจไม่ต้องฟัง คนสมัยนี้เถื่อนโหดมาก แสดงความกักขระเป็นใหญ่มากมันอยากไว้ใจใคร เด็กผู้หญิงคนแก่คนพิการมันไม่สนใจ อยู่ข้างนอกนะ ในบ้านมันก็ไม่สนใจเพราะอ่อนแอจนไม่สามารถคุ้มครองตัวเองและครอบครัวและทรัพย์สินได้มันก็ทำ อย่าทิ้ง แล้วมันช่วยเราได้ นะตรงนี้อย่าทิ้งนะ